สวัสดีครับ ท่านผู้บริหารโรงเรียนอนุบาลภูเก็ต เพื่อนครู และบุคลากรทางศึกษาโรงเรียนอนุบาลภูเก็ตที่รักทุกทุกคน วันนี้ก็ถือว่าเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติจากโรงเรียนอนุบาลภูเก็ต ให้มากล่าว <coughs> แสดงความยินดี ชื่นชมยินดีกับท่าน ผู้เกษียณซึ่งทราบว่า ในปีนี้ โรงเรียนอนุบาลภูเก็ต มีคุณครูผู้เกษียณอายุทั้งหมดสามท่านด้วยกัน หรือสามอ อแรกคือ อเอียนหรือคุณครูสารีรัตน์ช่วยโปรด อที่สองคือครูอวน หรือคุณครูอนัญญาบุญโชติ และอที่สามคือครูเอี้ยงอเอี้ยงนะครับคุณครูอุษาแก้วชิด ซึ่ง บุคลากรทั้งสามท่านดังที่ผมผมได้กล่าวไปแล้วนั้น ถือว่า เป็นบุคลากรที่ มีคุณภาพของโรงเรียนอนุบาลภูเก็ต ถือว่าเป็นครูต้นแบบ ของโรงเรียนอนุบาลภูเก็ตเป็นครูดีเป็นครูมีคุณภาพ ซึ่ง ผมในฐานะ อดีตผู้บริหารโรงเรียนอนุบาลภูเก็ต ก็รู้สึกเสียดายแทนท่านผอ.วิลาสนะครับที่ต้อง เสียบุคลากรซึ่งมีคุณภาพไปเนื่องจากต้องเกษียณอายุตามวาระในวันที่สามสิบกันยายนที่จะถึงนี้ นะครับ แต่นั่นแหละ มันเป็นเรื่องปกติ ในความไม่ปกตินะครับ นะปกติคือทุกสามสิบกันยาของทุกปีคนที่มีอายุครบหกสิบ หกสิบปีบริบูรณ์นะครับต้องเกษียณอายุไปตามหลักการหลักเกณฑ์ของทางราชการ แต่ที่ไม่ปกติคือ ปีนี้ เป็นปีที่โควิดระบาดนะครับเพราะนั้น การที่โรงเรียนอนุบาลภูเก็ต จะจัดกิจกรรมเพื่อเฉลิมฉลอง เพื่อเป็นเกียรติแก่เพื่อนครูที่เกษียณอายุ ทุกเหมือนทุกปีที่ผ่านมา ย่อมทำไม่ได้ นะครับจึงถือโอกาสนี้ในการแสดงความยินดีนะครับในรูปของการออนไลน์นะครับ ครับ ถึงแม้คุณครูทั้งสามท่าน จะจะจะเกษียณอายุไป นะครับแต่ ในความเป็นจริงแล้ว ความเป็นครูรากเหง้าแห่งความเป็นครูของทั้งสามท่านนั้นยังถือว่า เป็นเรื่องที่ ทั้งสามท่านจะต้องมีตลอดไปนะครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่ในฐานะใดนะครับพ้นจากตำแหน่งหน้าที่เป็นครูแล้วเราก็ยังต้องทำหน้าที่ของเราต่อไป นะครับเช่น ต้องนำความรู้ความสามารถความชำนาญการความเชี่ยวชาญก็ว่าได้นะครับ มาพัฒนาคุณภาพชีวิตของตัวเองของครอบครัว ของชุมชน และก็ของสังคมรวมทั้งประเทศชาติต่อไปตามโอกาสจะอำนวย นะครับ ซึ่ง การเป็นการเป็นผู้เกษียณอายุนั้นสิ่งที่สำคัญคือ เราต้องเป็นผู้เกษียณอายุที่มีแก่น มีสาระ มีรากเหง้าของความเป็นครูนะครับ ให้สมกับความเป็นครูอนุบาลภูเก็ตนะครับ <coughs> จึงขอให้ท่านนำความรู้ทั้งหมดที่ท่านมีนะครับนำไปใช้พัฒนาช่วยเหลือ ชุมชนและประเทศชาติต่อไปนะครับ ท้ายที่สุดนี้ ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ พวกเราทั้งสามท่านเคารพนับถือ จงอำนวยพร ให้ท่านทั้งสามมีสุขภาพกายสุขภาพจิต ที่สมบูรณ์แข็งแรง นึกหวังสิ่งใดให้สมปรารถนา ตามที่มุ่งหวังทุกประการสวัสดีครับ